สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TangwanSisters Channel วันนี้นะคะ
TangwanSisters
เนื่องจากใกล้เดือนแห่งความรักเข้ามาแล้ว เราก็เลยคิดอะไรดีๆออก
เรานะจะมาทำสิ่งที่เสริมดวงความรักให้กับพวกเราเอง เพราะว่า
ดูเหมือนดวงความรักของเราในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาจะไม่ค่อยดีนะนะคะเราแค่จะมาเสริมดวงความรักเผื่อเราจะได้เจอรักดีของเราใช่หรืออันเจอแล้วก็ไม่รู้นะคะก็ตามดูกันเองค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูที่ใช้ ingredients เป็นสีชมพูทั้งหมดเลย อาจจะมีแบบยกเว้นบางอย่างที่อยากกินเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ยังจะคงธีมอยู่
ใช่แล้ว เราจะไปทำอะไร ไปดูกัน มาเมนูแรกเราจะทำเป็น
แฮมชีสแซนด์วิชระลึกความหลัง
เหมาฉัน
เราจะเริ่มจากการแกะขนมปังสีชมพูออกมา
เราจะขอใช้ชีสอันนี้นิดนึงนะทุกคนเพื่อความอร่อย
เพื่อความอร่อยใช่
เป็นขนมปังที่อร่อยมาก
ใช่
ขนมปังสีชมพูชมพู ว้าว
วางไว้ข้างล่าง
ค่ะเมนูที่ยากมากเห็นไหมเนี่ยซึ่งเราจะบอกก่อนนะคะว่าที่เนี่ยไม่มีอะไรเลยยกเว้นไมโครเวฟ
เอออันฉันก็เลยต้องทำเมนูง่ายๆไปก่อน
นี่แปะลงไปบนขนมปังเลย
ว่า
เราอยาก เน้นแบบไส้เยอะแป้งน้อยดีไหมงั้นเอาอันนี้
looks so good. ชีสสักห้าแผ่น
สองแผ่น
เฮ้ยชีสก่อนไง
ชีสมาดีเร็ว
ว้าวเดี๋ยวเร่งสิ เฮ้ย
ใช่ มันเป็นแฮมรสพริกแบบเนี้ย
อันชอบมาก
อืม ชีสสองอันเลยเหรอ
จะได้แบบเน้นๆชีสเน้นๆ
เราจะไปเอาอีกจานหนึ่งมานะคะ เราจะทำอีกเมนูหนึ่งซึ่งก็คือเป็น Open Toast
Smoked salmon toast ค่ะ
Smoked Salmon let's go
อันนี้ต้องปิดด้วยขนมปัง อีกสีหนึ่งเพราะเราจะเน้นความสวยงามถูกอุ้ยนี่มาแล้วนะคะนี่สีม่วงกับสีชมพู
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอย่าง <laughs> เร็วมาก
นี่ไงมันเป็นเมนูง่ายๆสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจ
ที่ทุกคนทำได้ไง ทุกคนจะได้เลือกไปแบบเสริมความรัก
ไม่ทุกคนจะได้มีอะไรทำวันวาเลนไทน์นะคะ คนที่อยู่คนเดียว
<laughs>
ล้อเล่นค่ะ
นี่นะคะแซลมอน
แซลมอนว้าว
อุ้ยเต็มปากเลย
อุ้ย actually มันน่ากินมากเลยนะ ดู ว้าว
ว้าว โอ้โหน่ากินมาก
หนาๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วหนึ่งนะคะ
โอ้
plating ก่อน plating
สวยมากเลยค่ะ ขอขนมปังนั้นหน่อยค่ะ แซลมอนนะคะ จะใช้เป็นขนมปังสีชมพูม่วง ตึง เอาแซลมอนเยอะแค่ไหนคะเด็กๆ เราใช้แซลมอนหมดเลยไหม
ได้ so sorry about that นี่
ว้าว
สีชมพู
สีชมพูจริงๆทุกคนมองให้มันเป็นสีชมพูขอโทษ
อุ้ย <laughs> ส้อมจะทิ่มตานะคะ
มองให้มันเป็นสีชมพูแล้วมันก็จะเป็นสีชมพูทุกคน ทำไมแซลมอนมันยากลำบากจัง นี่นี่นี่ทำมันอย่างนี้
ว้าว
Open Toast Salmon Smoke Salmon ค่ะ เย้ เสร็จแล้วค่ะเมนูที่สอง
สองเมนูนี่ไง เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ Open Toast Smoke Salmon แล้วก็
แฮม ชีสแซนด์วิช
Ham Cheese Sandwich เรามีของคาวแล้วก็จะขาดของหวานไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นเราไปทำของหวานกันต่อค่ะ
โอเคมาที่เมนูของหวานบ้างนะคะ เราจะทำคนละเมนูกัน
ไม่เราทำพร้อมกันเลยดีกว่า เราจะได้กินเร็วๆจะมีสองเมนู
โอเค อันทำเครื่องดื่มไป
คือนม อันอันจะทำเป็นนมสตรอเบอรี่นะคะส่วนเอิญเอิญเอิญทำ toast ให้
เรากลับมาแล้ว หลังจากไปล้างสตรอเบอรี่มานานมาก
มา นมสตรอเบอรี่ ว้าว
เล็กน้อย ไม่โอเคอยู่นะ
เอิญใหญ่ไปมันจะหันกินหันอะไร
เอาลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่พี่บีก่อนแต่นี่หวานอยู่แล้วอัน
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรหรอกสิเลย สี่ลูกแล้วนั่นน่ะ
พอแล้วนี่นะคะ เราจะใส่สตรอเบอรี่ไปก่อนแล้วจะบี้นิดนึงให้มันแบบว่าเป็นยำๆนิดนึงนะคะ
มาเรามาต่อที่แซนด์วิชหวานของเรา เราต้องเช็ควิปวิปครีมให้มันแบบ ว้าว ต้องกินยากจังไม่บอกแล้ว ว้าว
อุ้ยสวยสวยพอพอพอสวยอยู่โอ
นี่ โอ้โห หนาๆเลย แล้วเราก็จะใส่สตรอเบอรี่เข้าไปข้างบน
้
คว่ำหงาย คว่ำ
โอเคได้ละ
หงาย คว่ำหงาย
ไม่บลูเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่
ก็ใช่ไง อยากดม
มา อืม
น่ากินมากอะ
นี่ดูครับผมน่ากินไหม ว้าว เสร็จแล้วเมนูของอันอัน
โอ้โห
แค่นี้เองง่ายๆแล้วบีบวิปครีมขึ้นเข้าไปข้างบนดีไหม
เฮ้ยแน่ใจเหรออัน
ไม่เอาดีกว่า อุ้ยเรามาเชิดชูอันนี้ก่อนดีกว่า
สวยปะ อันนี้ก่อนนะตรงนี้ด้วยปะ
ไม่ไม่ไม่นี่
อุ้ยเสร็จแล้ว โอเค
อ๋อ
นี่โหสวยมาก
และเมนูของหวานของเราเสร็จแล้ว นี่คือนมสตรอเบอรี่นะคะ
แล้วนี่ก็คือ Open Sandwich
น่ากินมากเลย เราไปชิมกันดีกว่าว่าแต่ละเมนูจะอร่อยแค่ไหน
เสร็จแล้วนะคะ เมนูของเราวันนี้ สรุปว่าเราทำทั้งหมด สี่ เมนู เป็นของคาวสองอย่าง แล้วก็ของหวานสองอย่าง มันเข้ากับวาเลนไทน์อยู่นะเนี่ย ดูดูดูสีชมพูมากเลย
ใช่ดูทุกคนโอ้โห เริ่มจากอะไรดี
เริ่มจากอันนั้นก่อนละกัน มันกำลังจะละลายแล้ว
อืมขนมปังนุ่มมาก
อยู่แล้ว ไม่ได้ทำเอง
วิปครีมอร่อยมากเลย
มางั้นเราไอชิมของเค็มก่อนละกันของคาว
อืม
แซนด์วิชก่อน นี่
อืมอร่อยอ่ะ เป็นไงบ้างคะ
นี่
ไหนขอชิมนมสตรอเบอรี่ซินี่สตรอเบอรี่มัน <laughs> ก็คือไปอยู่กับนมแล้วอะ เป็นไงนมหวานน้อยมากเลยสตรอเบอรี่มันก็เปรี้ยวๆนะคะ <laughs> ไม่ได้หวานเลย แต่ดี
เหลืออีกเมนูหนึ่งก็คือแซลมอน toast นี่เราเอาไปใส่ไมโครเวฟมาแล้วชีสมันก็จะแบบ
ใช่ ละลายเยิ้มๆนิดนึงนะคะ
ยังไงดี ใช่
อ่ะให้ดูความชีส
ความเยิ้ม อืม แข็งอ่ะ
อร่อย ก็ถือว่านะคะ วันนี้ที่เราทำไปอร่อยทุกเมนูเลย
อย่าลืมไปทำตามกันค่ะมันอร่อยจริงๆค่ะทุกคน
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ตะวัน Sister Channel ค่ะ
บ๊ายบาย ไปแล้ว